สายสืบสายอาหาร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ยายออกมาทำบุญกฐิน เฮ็ดบุญกฐินนำเพิ่นอยู่วัดป่าเพ็กน้อยค่ะ เพิ่นกำลังเตรียมสิใส่บาตร โฆษณานี่เลยค่ะ เบิ่งติพี่น้อง ข้าวจี่เพ็กน้อย ข้าวจี่งามแฮง เหลืองห่วย
งามคัก
เออ งาม โอ้ หลายคนอยู่ ตาใบน้ำบาง อยู่นำนี่ล่ะ อ้ายใหญ่มัน อ้ายใหญ่ทำงานอยู่คนผลิต งานอยู่โรงพยาบาล ขาย ข้อยว่าเป็นหยัง เป็นตะลวงเป็นเงิน ให้เฮาสิบอกว่าแม่ แม่น่ะมีเท่าใดแม่ก็เอาเด้ ก็บ่คุ้มเด้ บัดนี้ แนมหาบ่เห็นคน เปีย อีเปียเห็นมันสี่ถุงบ่ เปียก็เอา นี่ล่ะ ได้ละลาบเทา ลาบเทาอยู่ทางพุ้น
น้ำตัวนี้เก๊กฮวยอะ
ได้ล่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้า จ้า ชาดำนะ ไม่ต้องเลี้ยงนะ
พี่น้องท่านผู้ชมเอ้ย พอดียายก็มาจากวัด วัดบ้านเพ็กน้อย วัดป่าเพ็กน้อย ไปทำบุญกฐินกลับมา พอดีหลานชายก็มาเยี่ยมอยู่บ้าน นี่ละพี่น้อง ว่าดาบนั่นบ่มีลูกบ่แม่นเด้ ดาบนั่นมีลูกอยู่ผู้หนึ่ง แต่ว่าบ่แม่นกับเมียผู้นี้ ลาวมีลูกอยู่ก่อนแล้ว ตั้งแต่ลาวอยู่โรงพักดอนอาว แต่สมัยนั้นหลานผู้นี้ มื้อนี้ก็เลยเปิดซะว่าลาวยังมีลูกอยู่ ลูกผู้นี้ก็บ่ค่อยคือกัน จบทหารคือกัน ยายก็ยังดีใจว่า ลูกเข้าไปแล้ว เนี่ยก็ยังมีหลานขึ้นมาแทนพ่อมันไว้อีกผู้หนึ่งอยู่ นี่เด้อพี่น้องเอ้ย ก็ยายก็สิบ่เว้าหลายดอก ก็กดไลค์กดแชร์ยายแหน่ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ยายสมคิดแหน่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ยายก็ดีใจหลาย กอดหลานนี่ แทนลูกชาย แทนลูกชายนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ มันใหญ่ส่ำกันกับพ่อมันล่ะนี่ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย หลานก็ได้ คือบ่ คือพ่อบ่ คือดาบนั่นบ่พี่น้อง นี่ละ นี่ละ ผู้เดียวเท่านี้ละ ลูกชายโทนลาว ลาวบ่เอาออก ลาวบ่เคยเอาออกมาโชว์จักเทื่อ บัดลาวไปแล้ว แล้วจั่งให้แม่เอามาโชว์ให้ว่ามีลูกอยู่ผู้หนึ่ง อ้าว เท่านี้ละพี่น้อง เอา ขอจบรายการเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ